สวัสดีครับ พบกับผม Sadness ใน Ragnarok Online วันนี้ผมก็จะมา test การ์ดทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะครับ มา มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง การ์ด สาม ใบที่ว่าก็คือ Archer Skeleton Card Abysmal Knight Card หรือว่าการ์ดม้าดำ แล้วก็ White Knight Card ซึ่งการ์ด White Knight เนี่ยมันจะเข้ามาใน patch สิบสี่จุดสาม เนี่ยแหละ อีกไม่กี่สัปดาห์ในเซิร์ฟไทยแล้วนะ อ่ะ มาดูคุณสมบัติกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาการ์ดที่คู่กับมันด้วย เอาหายไปเลย อ่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง White Knight Card นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติดังนี้ก็คือ Attack บวกสิบห้า ตรงๆเลย เป็นส่วนของ Equipment นะครับ ไม่ใช่ Weapon นะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพต่อมอนสเตอร์ขนาดกลางและขนาดใหญ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใส่คู่กับอ่า Khalitzburg Knight นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพต่อมอนสเตอร์ขนาดกลางและขนาดใหญ่ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลัง โจมตีทางกายภาพของมอนสเตอร์ขนาด กลางและก็ขนาดใหญ่นะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัว Khalitzburg Knight อ่ะมันจะกัน อ่าอะไรนะ กันขนาดกลางและกันขนาดใหญ่ทางกายภาพและเวทมนต์อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ถ้า ถ้าเกิดแบบใส่คู่กันนะ ก็จะลด damage ทางกายภาพนะ อ๋อลืมไปว่าอันนี้มันลดเวทมนต์ด้วย ก็คือมันกันหมดอะคล้ายๆกันเผาอะ ซึ่งถ้าเกิดใส่คู่กันมันก็คือเหมือนได้การ์ดกันเผาดีๆนี่เอง แต่ว่ามีข้อเสียก็คือมันไม่กันขนาดเล็กนะ ถ้าเกิดใครจะไปใช้กับมอนขนาดเล็กก็คิดดูเอาก็แล้วกันนะ แต่ส่วนใหญ่ ไปล่าบอสกันไปเก็บเลเวลกันก็เจอแต่ขนาดกลางกับขนาดใหญ่นะ คงไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับการ์ดสองใบนี้นะครับ แล้วก็อาวุธที่จะเอามา test นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง อาวุธนะ เพราะว่างบจำกัดมาก ก็จะมี Hurricane Fury บวกเจ็ด Off สี่สาม ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะมีนะ แล้วก็เป็นดาบแดงเดิมๆ ถามว่าทำไมใช้ดาบแดงเดิมๆ กับอ่าบวกเจ็ด แบบ off ที่มันมี off เนี่ยแหละ เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะตีบวกหรือว่าไป off นะ มันก็แค่เพิ่มความห่างของ damage ที่ ที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ได้มีผลว่า อ่า มี off แล้วการ์ดม้าดำจะแรงกว่า แล้วพอ พอไม่มี off การ์ด White Knight จะแรงกว่าอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่มีผลเลยนะ เหมือนแค่เอาว่าไอ้พวกนี้เป็นตัวทวีคูณเฉยๆทำให้ช่องช่อง ระยะห่างระหว่าง damage ที่เกิดขึ้นมันห่างขึ้นเฉยๆทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ จะมี buff อีก buff หนึ่งก็คือ buff Maximize Power เอาไว้สำหรับ Hurricane Fury ที่ อ่ามันตีบวกมันก็จะเกิด damage ที่แกว่งขึ้นนะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยว อ่า เป้าหมายของเราก็คือ Necromancer นะ ถามว่าทำไมถึงเป็น Necromancer เพราะว่า อ่า Necromancer เป็นกะอ่า monster ขนาดกลางนะ แล้วก็เป็นเผ่าบอสด้วย ดังนั้น ทั้ง White Knight แล้วก็ Abysmal Knight ม้าดำอ่ะ มันก็จะส่งผลทั้งคู่ ทำทำให้เราสามารถเปรียบเทียบกันได้นะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวตัดกลับไปตรงที่ Dungeon Nameless นะไปตัดไปเลย ลุย อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ map ที่มี Necromancer เยอะๆแล้ว สาเหตุที่เลือก Necromancer เพราะว่ามันเป็นเผ่าบอสนะ จริงๆก็ไม่เชิงว่าเป็นบอสหรอกก็เป็น mini boss นั่นแหละ แล้วก็เป็นขนาดกลาง test ได้ง่ายสุดแล้ว แล้วทุกคนมาเวลกันที่ map นี้เนาะ อ่ะ อาวุธที่ผมจะ test ตอนนี้ก็คือ อ่า ก็จะมี Hurricane Fury ใส่การ์ด Archer Skeleton ก็จะ test ตอนที่แบบของตัวอ่าตัวเปล่าเลยนะ สมมติว่าอันนี้คือตัวเปล่านะ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้เพิ่ม damage อันนี้เอามาปั๊มเฉยๆ อันนี้ก็เอามากันขัดไล่กับวิงหามอนแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นผมก็จะใส่เซตที่อ่าเอาไว้เก็บเลเวลจริงๆ อะไรประมาณนี้ อย่างเช่นอ่าปั๊บหน่อเนาะ เพราะว่ากระเป๋าไม่ค่อยมีใครมีกัน ถึงจะมีก็มีเป็นปีกทองนะ แล้วก็จะมีแหวน แหวนมุดอิน รองเท้าเทมเด็ก แล้วก็เสื้อกันขัดล่านะ ประมาณนี้ แล้วก็หมวก หมวกอ่าเปลี่ยนอาชีพเลย damage ที่ได้ก็อาจจะต่างไปจากเซิร์ฟไทยเล็กน้อยนะ แล้วก็ใช้กระสุน Holy นะ เพราะว่ามอนมันเป็นผี เฮ้ย โอ้โห กดผิด อ่ะ ไม่เป็นไร คือต้องต้องบอกก่อนว่าอ่า เค ซี Upload ของเซิร์ฟ IRO เป็นแบบปรับสมดุลเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยจะเพิ่มไม่ใช่อ่าเพิ่ม strength ห้าหรือสี่อะไรนี่นะ มันจะกลายเป็น เอ ที เค บวกสามสิบนะ ลองถอดขวาออกให้ดูก็ได้ อ๋อ มันมี buff ไอ้นี่ด้วย อ่า อะไรอ่ะ อ๋อ มันมี buff เอ่อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่มี มันมาจากไหนวะ อ๋อ นี่ไง ลืมไปว่าใส่ costume อยู่ อ่ะ เอาออกให้หมด อ่ะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมว่าเพิ่มมา สามสิบ นะ มันจะไม่ใช่ strength บวกสี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไป test กันแบบตัวเปล่าๆกับ อ่า แบบใส่ของเต็มนะ เป็นชีมาจากไหนเนี่ย ไป รอตีนมาก่อน มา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  อ่ะเดี๋ยวจำ damage กันหน่อยนะ โอ้โห อะไรเนี่ย มาทำไม อ่ะเรายิงธรรมดานี่ประมาณ อ่า สองหมื่นสามพัน เนาะ อ่ะตอนนี้เราจะยิงใส่ Necromancer ที่เป็นเผ่าบอสนะเนี่ย มีสัญลักษณ์บอสขึ้น อ่ะตี เก้าพันหนึ่ง แปดพันแปด อ่ะ แล้วก็ buff นี้ก็เป็นทำให้มัน damage มันนิ่ง แล้วก็ออกมามากที่สุดเนาะ จากการตีบวก แต่ก็ยังแกว่งอยู่ดีนะ โอ้ Stone Skin ซะงั้น เออ ไม่มีผล อ่ะ อ้าวอ๋อ buff นี้หายแล้ว โอเค ประมาณ แปดพัน กว่าๆนะ แปดพัน ปลายๆ แปดพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมใส่ของให้หมดเลยนะ ก็จะมี อ่า อ่ะ แล้วก็ใส่ อ่า อ่า ใส่ข้อ Shadow ไปด้วย เพราะว่า อ่า ใช้จริงกันอยู่แล้ว เซิร์ฟไทยมี อ่า ก็จะใส่ประมาณนี้ ไม่มีแว่น อ่ะ เดี๋ยวไป test กัน โอ้ Necromancer มาสักทีเธอจะ test damage อ่ะมามามาโอ้โห เยอะเยอะเยอะมาทีละตัว ทีละตัว เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็น อ่ะ ขึ้นมาเป็นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือ damage ที่เกิดขึ้นจากขวาน Hurricane Fury อ่า Off สี่สาม แล้วก็ Archer Skeleton นะ อ่ะ แล้วก็ stat stat ผมก็จะเป็นแบบนี้ เป็น stat level หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ดังนั้นคนที่มาเวลจะได้ อ่า damage ที่ค่อนข้างน้อยกว่านี้เยอะพอสมควร อ่ะ เดี๋ยวตัดกลับไปตอนเป็น อ่า การ์ดม้าดำนะ อ่ะ คราวนี้ก็จะมาเป็น Hurricane Fury เหมือนเดิม แต่การ์ดก็จะเป็น Abysmal Knight ก็คือการ์ดม้าดำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะไป test เหมือนเดิม เหยื่อก็คือ Necromancer นะ อ่ะ ก็สูตรบอลมินธาตุศักดิ์สิทธิ์ก่อน อ่ะ เก้าพันสี่ เก้าพันสี่ damage นิ่งนะ อ่ะ เก้าพันสอง เก้าพันสาม เก้าพันหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นใส่ของที่ใช้จริง อ่ะ ใส่เข้าไป ก็ประมาณนี้ นะเหมือนกับอ่าตอนใส่การ์ด Archer Skeleton นะอ่าเดี๋ยวไปหาใน Necromancer เพิ่มอีกตัวก่อน อุ้ย ตกใจหมด มองไม่หัน มองไม่เห็น อย่าเรียกลูกน้องออกมา อ่ะขึ้นมาเป็นหมื่นสองนะจากเก้าพันหน่อยๆอ่ะขึ้นมาเป็นหมื่น อ่ะหมื่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะ หนึ่งหมื่นปลายปลายเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันปลายปลาย อ่ะขึ้นไปหมื่นสองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับอ่า การ์ดม้าดำนะ ต่อไปก็จะเป็นการ์ด White Knight นะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นอ่าการ์ด White Knight นะครับ ถอดออกก่อน เดี๋ยวตัวแปรมันเพี้ยนอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้อ่ะการ์ด White Knight ขวานเหมือนเดิม แอบบนหน่อยไอใบนี้กว่าจะถอดออกได้นี่หมดไปเกือบร้อยเอ็มเลย <laughs> มามา test กันต่อ อืม เก้าพันสอง เก้าพันสอง เก้าพันสาม เก้าพันสอง เก้าพันสอง เก้าพันสองยังเก้าพันสองนิ่งๆออกขึ้นไปเก้าพันสี่ อ่ะ แล้วก็คราวนี้จะใส่เซตที่อ่าใช้งานจริง โอเคประมาณนี้ นะปา Necromancer หาเหยื่อกระทุ้งต่อ เมื่อกี้ตรงนี้เยอะเลยหายไปไหนหมดอ่านี่ไง อ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้า ลงไป ลงไปแบบอ่า เจ็ด อ่าแปดอ่ะอีกตัวหนึ่งจะได้เห็นภาพ ว่าแต่ไปไหนหมดอ่ะ ฮัลโหลว่าโอ้โห ทีละตัวก็ได้ลูก อืม ไม่ขึ้นเป็นพัน ไม่ขึ้นเป็นหมื่นสองนะ ก็ประมาณนี้สำหรับค่ะ skill คาแคนนอน จริงๆลืมเรื่องปลายยาเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ มาถึงต่อไปอาวุธที่หลายๆคนอยากจะใช้มันก็คือดาบแดงนะ คราวนี้ก็จะเป็นดาบแดงใส่การ์ด Archer Skeleton หนึ่งใบนะครับ มา มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ หาเหยื่อก่อน ปั๊มแหลกลานเลย อันนี้ตัวเปล่าก่อนนะ อ่ะ ห้าพันเจ็ด ห้าพันเจ็ด ห้าพันหก อ่า เอ้ย ทำไมมัน damage แกว่ง ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นทำไม damage แกว่ง เอาใหม่ เอาใหม่ หกพัน หกพันห้าสิบเจ็ด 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 อ่ะ damage นิ่งแล้ว หกพันห้าสิบเจ็ด โอเค หกพันห้าสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือตัวเปล่านะ อ่ะ ต่อไปเราใส่เต็มสูบ ทีนี้ผมจะใส่โล่เพิ่มไปด้วยนะ เนื่องจากว่าโล่มัน อ่า เราไม่มีโล่ใช่ไหม แต่ว่าโล่กระต่ายมันเข้าเซิร์ฟไทยละ อ่า หลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกันบ้างแล้วนะ แต่ว่าคงตีบวกกันบวกสิบสองกันลากเลือดพอสมควรนะ อ่า ก็ประมาณนี้ Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อน damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สมมติว่าตีเข้ามาสองร้อยมันก็สะท้อนไป ยี่สิบ ประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่า เวลาตีบวกเจ็ดก็เพิ่ม เอ ที เค ห้า ตีบวกเก้าก็เพิ่มอีกเป็นสิบห้า เอ้ย เพิ่มอีกสิบห้า ถ้าตีบวกสิบสองก็กันขัดไล่ได้เลย ก็ประมาณนี้นะ ไม่ต้องใส่การ์ดเพน อ่ะ หาเหยื่อต่อ อ่ะ ลืมใส่ ประมาณนี้ อ่ะ มา อ่ะ ขึ้นมาเป็น แปดพันสอง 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 โอเค ประมาณนี้แหละ เอาคาทิ้งก่อนเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับดาบแดง Archer Skeleton ใบเดียว อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า ม้าดำนะ ดาบแดงม้าดำ อ่ะ เราไปเทสกันว่าเป็นยังไง กระสอบทรายตัวเดิมครับ ในโคเมนเซอร์ ใจคอจะไปวิ่งทางอื่นเลยหรือ อ่ะ แน่นอนว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่บอส ดังนั้นมันเบากว่า Archer Skeleton แน่นอน ดังนั้นเราต้อง test กับ Necromancer เท่านั้นนะ เป็นชีมา เดี๋ยว ไปไหนหมดอ่ะ วิ่งหาก็ได้ มองไม่เห็น damage อ่ะ โอ้โห อ่ะ น่าจะ ไม่เห็น damage อีกแล้ว อ่ะ ขึ้นมาเป็น อันนี้คือเปล่าๆนะ หกพันหนึ่ง นะ หกพันหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวใส่ของ รีบใส่ก่อนเลย โอเค ประมาณนี้ โอ้ย ติด curse ติด curse มันก็เช็คไม่ได้สิ ฮัลโหล ไม่ใช่ว่าโดนสะท้อนจนตายนะ อ่ะ มาละ อ่ะ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเผื่อบางคนมองไม่ทัน อ่ะ เอาอีกตัว เดี๋ยวปายาให้ดูด้วย เอา damage นิ่งไหมล่ะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือการ์ด อ่า ม้าดำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปไปที่ White Knight กัน มา คราวนี้มาถึงการ์ด อ่า White Knight นะครับ มา มาลองกัน โอ้ มาถึงก็เจอเลย อ่า ตัวแรกก็ ของ เอ่อ ถอดออกก่อน ลืม อ่า หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะ ประมาณนี้ อ่า ต่อไปเราใส่ของให้เต็มเลย รีบใส่ เกือบแล้ว เกือบใส่ได้ใส่หมวกแลบแล้ว <laughs> โอ้ อ่า แปดพันสี่ แปดพันสี่ อ่า แปดพันสี่ นะครับ หืม เดี๋ยวนะ ทำไมเป็นหกหมื่นเลยล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  อ๋อ Stone Skin น่าจะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่เพราะว่า Stone Skin แหละ อ่า เดี๋ยวขอ test อีกรอบนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผม อ่า ปายา ปายาใส่พวก Stone Skin แล้วมัน damage มันเหลือสองหมื่น คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะสงสัยเรื่องปายาด้วยเช่นกัน ว่าแต่ Necromancer ไปไหนหมด ตกใจด้วยว่าหลุมหายพอดี โอ้บวกอีกสิบห้า อันนี้ต้องบวกไปอีกสิบห้า เพิ่งตายตอนห้าโมงเย็น ตอนห้าโมงเย็นก็ตีห้า เซิร์ฟปิด อะเฮือเปลือง อ่ะนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ อ่ะ Stone Skin หน่อยแล้วลูก เอาเร็ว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  นี่ผมรอมา Stone Skin อยู่นะ เพราะว่าคิดว่าอันนี้น่าจะปาเข้าไปสักอ่าหมื่นนี่ไงมาละ อ่านี่ไงว่าแล้วเชียร์โอเค โอเคถ้างั้น test test ไม่ผิดแล้วล่ะ เพราะว่า damage ก่อนหน้านี้อ่าปายาปายาใส่ ไอ Necromancer เนี่ยที่เป็น Archer Skeleton มันดันเป็น สองพัน สองหมื่นแปดพัน สาเหตุหลักๆมาจาก Stone Skin นี่แหละ ต้อง test ตอนไม่มี Stone Skin นะ แต่ว่า Cart Cannon ก็อย่างที่เห็นนะ มาเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ โดยที่ผลจากการ test เมื่อกี้นี้ก็คือ test ด้วย skill Cart Cannon นะ แล้วก็ใส่อาวุธ Hurricane Fury กับดาบแดง แล้วก็การ์ดสามใบที่เอามาเทียบก็คือ Archer Skeleton Abysmal Knight แล้วก็ White Knight นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็คือดังนี้ ตัวเปล่า ตัวเปล่าเลยนะ มีแค่อาวุธที่เราใส่มาเทียบกันก็คือ Archer Skeleton ก็จะน้อยกว่า Abysmal Knight แล้ว Abysmal Knight ก็จะน้อยกว่า อ่า White Knight นะครับ โดยที่ damage ที่เกิดขึ้นนะครับ Archer Skeleton เนี่ยก็จะน้อยกว่า Abysmal Knight ประมาณสัก สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่กรณีไปนะ แล้วก็ Abysmal Knight เนี่ยก็จะน้อยกว่า White Knight เนี่ยหลักร้อย ในกรณีดาบแดงไม่บวกนี่ก็หากันไม่ถึงร้อยนะ อ่ะ แล้วพอกรณีเราใส่ของให้มันแบบจัดจ้านหน่อยนะ Archer Skeleton ก็จะห่างจาก Abysmal Knight เนี่ยหลักพันเลย แต่พออาเป็น Abysmal Knight เทียบกับ White Knight เนี่ยก็ Abysmal Knight ก็จะน้อยกว่า White Knight เพียงแค่ไม่ถึงพัน นะ ประมาณนี้ บางทีก็ไม่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำมันขึ้นอยู่กับอาวุธนะ แล้วก็การตีบวกของอาวุธ อ่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่องปายานะ สาเหตุที่เราใส่ดาบแดงที่ใส่การ์ด Archer Skeleton เนี่ย เราปายาได้แรงกว่า เราใส่ดาบแดงที่ใส่การ์ด Abysmal Knight นะ สาเหตุมาจาก Stone Skin ของ Necromancer ซึ่งไอ้ Stone Skin เนี่ยมันจะลด damage ทางกายภาพลง ซึ่งมันจะทำให้ไอ้การ์ดตีเผาเนี่ยมันส่งผลลดลง ซึ่งจะทำให้ damage ปายามันของที่เราใส่การ์ด Abysmal Knight หรือว่าใส่ White Knight เนี่ยมันปาเบากว่า Archer Skeleton นะ เพราะว่าไอ้ Archer Skeleton เนี่ยมันไปเพิ่ม damage ตอนท้ายนะ มันทำให้ damage ของปายาเมื่อกี้เนี้ยปายาด้วยใช้การ์ด Archer Skeleton เนี่ยปาเข้าไป สองหมื่นแปดพัน แต่ว่าพอเราใส่ Abysmal Knight หรือว่า White Knight เนี่ยมันจะได้แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งถ้ามันไม่ติด Stone Skin นะ ถ้าไม่ติด damage ของ Abysmal Knight กับ White Knight มันก็จะแรงกว่า แล้วก็ White Knight ก็จะแรงกว่า Abysmal Knight ได้ด้วยนะครับ นะ อันนี้อยู่นอกการถ่ายทำนิดนึงนะ อ่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะยังสงสัยกันอยู่นะครับ ว่าระหว่างใส่ White Knight สองใบกับใส่ Abysmal Knight สองใบ แล้วก็ใส่อย่างละใบเนี่ย อันไหนมันจะแรงที่สุดหรือว่าแรงกว่าแบบไหนนะ คำตอบก็คือจากที่เคย test มานะ มันไม่แน่นอนเลย ไม่แน่นอน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเอ่อ base เอ ที เค ตั้งต้นของเรานะ หมายถึงในแง่ทั้งจากอาวุธจากของสวมใส่อะไรพวกนี้มันมีผลหมดทำให้อ่า damage ที่เกิดขึ้นนะมันไม่เหมือนกันเลย แต่ว่ายังไงซะจากที่เคย test มาในอดีตนะครับ รวมถึงอ่าประสบการณ์จากผู้เล่นใน IRO ที่เคยพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะ ก็คือ อย่างที่ผมเคย test ก็คือ White Knight สามใบอะแรงกว่าใส่ Abysmal Knight สามใบ แต่มีคน test มาก็คือใส่อ่า White Knight หนึ่งใบกับ Abysmal Knight หนึ่งใบเนี่ยแรงกว่าใส่ White Knight สองใบ อืม ประมาณนี้ ก็อยากให้ลองไป test กันเอาผสมกันเอาเองว่า เออแบบไหนมันจะแรงกว่ากันนะ อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ skill ปายานะ เมื่อกี้นี้เราปายาใส่ใน Necromancer โดยที่มันติดสถานะ Stone Skin นะครับ ปรากฏว่าอ่า White Knight เนี่ยมันจะแรงกว่า Abysmal Knight นะ นิดเดียวจริงๆ หลักร้อย แต่ว่าถ้าเกิดเราปายาในตอนที่มันไม่ติด Stone Skin นะ ยังไงซะ White Knight ก็จะแรงกว่า Abysmal Knight เยอะพอสมควรนะ แต่กระทั่งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ เอ ที เค ที่เรามีด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นที่อยากจะซื้อ White Knight มาใช้นะครับ หรือว่าไปแลกเปลี่ยนเอาเองประมาณนี้ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ โดยที่ช่อง Facebook ก็คือ Sadness Sadness นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube Sadness เครื่องหมายตกใจสามอันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ คลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะ สวัสดีครับ